ขณะที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จับมือกับกรมการจัดหางานพร้อมกับภาคีเครือข่ายนะคะได้จัดกิจกรรมวันนัดพบแรงงานทหารและประชาชนเพื่อเปิดโอกาสสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกำลังพลอย่างมั่นคงค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานและสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 9จากกิจกรรมวันนัดพบแรงงานทหารและประชาชนประจำปีงบประมาณ 2568 ที่อาคารอเนกประสงค์หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยได้รับเกียรติจากพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเป็นประธานในพิธีเปิดงานพร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชาผู้แทนจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานและผู้บริหารสถานประกอบการที่ให้การสนับสนุนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจและตอบโจทย์ตลาดแรงงานในปัจจุบันอย่างครอบคลุมนะคะอาทิการแนะแนวอาชีพจากหน่วยงานภาครัฐบูธรับสมัครงานจากบริษัทเอกชนชั้นนำกว่า 22 แห่งซึ่งเปิดรับสมัครงานมากกว่า 1,000 อัตราค่ะรวมทั้งกิจกรรมแนะแนวการทำงานต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศเกาหลีและญี่ปุ่นโดยผู้เชี่ยวชาญจากกรมการจัดหางานซึ่งกลุ่มเป้าหมายหลักของกิจกรรมครั้งนี้ก็คือทหารกองประจำการที่กำลังจะปลดประจำการในเดือนเมษายนและตุลาคมนี้ค่ะรวมกว่า 460 นายตลอดจนนักเรียนช่างฝีมือทหารภาคสมทบรวมไปถึงประชาชนทั่วไปที่สนใจซึ่งทุกคนสามารถสมัครงานได้โดยตรงกับสถานประกอบการที่เข้าร่วมไม่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปสมัครงานตามที่ต่างๆอีกทั้งก็ยังสามารถเลือกตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับความถนัดของตนเองได้อย่างอิสระค่ะ สะท้อนถึงนโยบายสำคัญของกองทัพที่ไม่เพียงให้ความสำคัญในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นนกลไกในการเชื่อมโยงทหารสู่ตลาดแรงงานผ่านการส่งเสริมการมีงานทำของทหารหลังจากปลดประจำการอย่างเป็นระบบอีกด้วยค่ะ